พูดถึงเรื่องเมทริกซ์กันนะคะ บทนิยามกล่าวไว้ว่าให้ mn เป็นจำนวนเต็มบวกของจำนวนจริง mn จำนวน ซึ่งเขียนอยู่ในรูปในกรอบสีแดงนี้นะคะ ซึ่งสมาชิกในแนวนอน เราเรียกว่าเป็นแถวมีทั้งหมด m แถว แล้วก็สมาชิกในแนวตั้ง เรียกว่าหลักซึ่งมีทั้งหมด n หลัก เรียก aij เป็นสมาชิกในแถวที่ i หลักที่ j ของเมทริกซ์ แล้วก็เรียก m คูณ n ว่าเป็นขนาดของเมทริกซ์ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะกำหนดให้ a เท่ากับ2ลบ4 6 5 0 1 เราจะได้ว่าอันเนี้ยเป็นแถวถูกไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นหลัก ทีนี้เขาบอกว่าให้หา a 1 2 a 1 2 1 คือแถว 2 คือหลัก เพราะนั้นเราก็ไปหาสมาชิกในแถวที่ 1 หลักที่ 2 ก็จะได้ว่าเป็นลบ4นั่นเองค่ะ ข้อ 2 ให้หา a 2 1 แถวที่ 2 หลักที่ 1 ก็คือเลข 5 ข้อ 3 ให้หา a 1 3 แถวที่ 1 หลักที่ 3 ก็คือเลข 6 ค่ะ ต่อไปเราจะไปพูดถึงประเภทของเมทริกซ์นะคะ ซึ่งเมทริกซ์แถวมันจะมีเพียงแค่ 1 แถวตามตัวอย่างเลยค่ะ แล้วก็เมทริกซ์หลักมันจะมีเพียงแค่ 1 หลักก็ตามตัวอย่างเลยค่ะ เมทริกซ์ศูนย์หมายถึงว่าสมาชิกทุกตัวต้องเป็นศูนย์ตามตัวอย่างเลยค่ะ เมทริกซ์จัตุรัสหมายความว่าจำนวนแถวกับจำนวนหลักจะต้องเท่ากัน ตามตัวอย่างข้างล่างเลยค่ะ ตามด้วยเมทริกซ์ในแนวทแยง ซึ่งเมทริกซ์นี้จะเป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในแนวทแยงเป็นศูนย์ตามตัวอย่างเลยค่ะ ต่อไปเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะคะ เมทริกซ์เอกลักษณ์เป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในแนวทแยงเป็น1นอกนั้นเป็นศูนย์หมดเลย ตามตัวอย่างค่ะ ต่อด้วยเมทริกซ์สามเหลี่ยม เมทริกซ์สามเหลี่ยมนะคะ เป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกใต้หรือเหนือแนวทแยงเป็นศูนย์ทั้งหมดตามตัวอย่างเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเมทริกซ์สมมาตร ซึ่งเป็นเมทริกซ์จัตุรัสที่เมื่อสลับสับเปลี่ยนแล้วจะได้เมทริกซ์เดิม เมทริกซ์เสมือนสมมาตร คือเมทริกซ์จัตุรัสที่เมื่อสลับสับเปลี่ยนแล้วได้เมทริกซ์ที่มีเครื่องหมายตรงกันข้าม เมทริกซ์เฮอร์มิเชียน คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกเป็นจำนวนเชิงซ้อน และเมื่อสลับเปลี่ยนสังยุคแล้วได้เมทริกซ์เดิม สุดท้ายค่ะ เมทริกซ์โทพลิสหมายถึงเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในแนวทแยงหลักและแนวขนานที่มีค่าเท่ากันค่ะ ต่อมาจะมาดูการ transpose matrix กันนะคะ ซึ่ง transpose ของเมทริกซ์ A สามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ A ยกกำลัง T หรือ A transpose หลักการเขียนก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่เอาสมาชิกในแถวไปเขียนในหลักเหมือนดังตัวอย่างข้างล่างนี้เลยค่ะ จะได้ว่า C transpose มีค่าเท่ากับ 1 2 0 -1 1 -2 0 -3 3 D ก็ทำเหมือนกันค่ะ เอาสมาชิกในแถวไปเขียนเป็นหลัก ก็จะได้ว่า D transpose มีค่าเท่ากับ 1 0 2 0 -1 4 ค่ะ ลองทำแบบฝึกหัดข้อนี้ดูนะคะ ต่อไปเราจะมาดูการคูณเมทริกซ์ด้วยค่าคงที่กันนะคะ ถ้าเรากำหนดให้ k เป็นค่าคงที่ เราจะหาค่า k คูณกับเมทริกซ์เราก็แค่เอาค่า k เข้าไปคูณกับสมาชิกทุกตัวในเมทริกซ์แค่นั้นเองค่ะ ซึ่งถ้าเมทริกซ์ A transpose มีค่าเท่ากับลบ A จะได้ว่าเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์เสมือนสมมาตรด้วยค่ะ ลองทำแบบฝึกหัดข้อนี้ดูนะคะ ต่อไปจะเป็นการเท่ากันของเมทริกซ์นะคะ ซึ่งเมทริกซ์จะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อมีมิติเท่ากัน และสมาชิกตำแหน่งเดียวกันมีค่าเท่ากัน ตัวอย่างแรกค่ะ อันเนี้ยตัวหน้าเป็น 1 แถว 2 หลัก ตัวหลังเป็น 2 แถว 1 หลัก ไม่เท่ากันละ ตัวอย่างที่ 2 สมาชิกตำแหน่งเดียวกันจะต้องมีค่าเท่ากัน ตัวหน้าสมาชิกเป็น 1 ตัวหลังเป็นลบ1อันเนี้ยไม่เท่ากันละ ตัวอย่างที่ 3 absolute ลบ3มีค่าเท่ากับ 3 2 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 16 หมายความว่าตัวอย่างนี้เท่ากันค่ะ ตัวอย่างที่ 4 จะได้ว่า 2x บวก y มีค่าเท่ากับ 2 แล้วก็ลบ x บวก 2y มีค่าเท่ากับลบ 11 ตัวอย่างที่ 5 นะคะ จะได้ว่า x บวก y มีค่าเท่ากับ 5 และ x เท่ากับ 2 แล้วก็ x บวกกับ z มีค่าเท่ากับ y ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปมาดูการบวกลบเมทริกซ์นะคะ การบวกลบเมทริกซ์มันจะสามารถบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อ 2 เมทริกซ์นั้นจะต้องมีมิติเท่ากัน แล้วก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันถึงจะเอามาบวกลบกันได้ ยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ย A ก็เอา 2 มาบวกกับ B คือลบ1เพราะมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เหมือนกันสมาชิกตัวอื่นเลยต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันถึงจะเอามาบวกลบกันได้ค่ะ ไปดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเขาให้หา 2a บวก 3b อันเนี้ยก็แค่ทำเพิ่มขึ้นมานิดนึงคือเอา 2 ไปคูณกับ a ก่อน แล้วก็เอา 3 ไปคูณกับ b ก่อน ค่อยเอาผลลัพธ์มาบวกกัน ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคำตอบคือ 116 ลบ4 6 7 อันเนี้ยคือคำตอบละค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ต่อไปไปดูการคูณเมทริกซ์นะคะ เมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B จะคูณกันได้ก็ต่อเมื่อหลักของ A จะต้องเท่ากับแถวของ B ในตัวอย่าง A มี 2 แถว 2 หลัก B มี 2 แถว 3 หลัก เห็นไหมคะ A มี 2 หลัก B มี 2 แถว เลขเดียวกันสามารถคูณกันได้ ผลลัพธ์ก็เอาแถวไปคูณกับหลัก ตามตัวอย่างเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ตามด้วยเมทริกซ์ยกกำลัง เมทริกซ์ที่ยกกำลังได้จะต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัส ในตัวอย่าง A เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด 2 แถว 2 หลัก ขนาดแถวกับหลักเท่ากัน อันเนี้ยสามารถหาเมทริกซ์ยกกำลังได้ วิธีการก็คือเอาตัวมันเองนั่นแหละค่ะ มาคูณกับตัวมันเอง ก็จะได้คำตอบตามตัวอย่างเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ตามด้วย determinant นะคะ ถ้าเป็นเมทริกซ์ขนาด2คูณ2ก็จำสูตรง่ายๆเลยเอาคูณลงลบกับคูณขึ้น แต่ถ้าเป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3เราก็เอาสมาชิกในหลักที่ 1 กับหลักที่ 2 ไปเขียนต่อท้ายก่อน แล้วก็ค่อยเอาคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เมทริกซ์ที่มี determinant เท่ากับ 0 เรียกว่าเมทริกซ์เอกฐาน ส่วนเมทริกซ์ที่มี determinant ไม่เท่ากับ 0 เราจะเรียกว่าเป็นเมทริกซ์ไม่เอกฐานค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการหาค่า minor ของ A นั่นก็คือเราสามารถตัดแถวที่ i หลักที่ j ออกไปเลย ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยเราให้ A มีขนาดเท่ากับ3คูณ3ถูกไหมคะ แล้วเขาก็ให้หา minor 1 2 เราก็แค่ตัดแถวที่ 1 หลักที่ 2 ออกไป ก็จะเหลือแค่ df gi ถูกไหมคะ แล้วเราก็เอาคูณลงลบกับคูณขึ้น ก็จะเหลือว่า minor 1 2 มีค่าเท่ากับ di ลบกับ gf เหมือนกันข้างล่างค่ะ ให้ a มีขนาดเท่ากับ2คูณ2ถ้าเราจะหา minor 1 1 ของ a เราก็แค่ตัดแถวที่ 1 หลักที่ 1 ออก ก็จะได้ว่า minor 1 1 มีค่าเท่ากับ 4 ถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ ให้หา minor 2 1 ก็ทำเหมือนเดิมเลย คือตัดแถวที่ 2 หลักที่ 1 ออกไป ก็จะได้ว่า minor 2 1 ของ a มีค่าเท่ากับ 2 ตัวอื่นๆก็ทำเหมือนกันนะคะ ทีนี้ลองไปทำแบบฝึกหัดดูค่ะ ลืมทำตัวอย่างให้ดูเลยค่ะ ไปดูค่ะให้ a เท่ากับลบ302 987 4 6ลบ3ถ้าครูจะหา minor 2 1 ของ a ครูก็แค่ตัดแถวที่ 2 หลักที่ 1 ออกไป ก็จะเหลือแค่ 0 คูณกับลบ3ลบกับ 6 คูณกับ 2 ได้เป็น0ลบ12 เพราะนั้น minor 2 1 มีค่าเท่ากับลบ12 ค่ะ ต่อด้วยการหา cofactor นะคะ cofactor ของ A ที่ตำแหน่งแถวที่ i และหลักที่ j เขียนแทนด้วย cij คูณกับ a ซึ่ง cij คูณกับ a จะมีค่าเท่ากับลบ1ยกกำลัง i บวกกับ j คูณกับ minor ija ยกตัวอย่างเช่นครูมี a เท่ากับ 1 2 3 4 ครูจะหา c 1 1 a ครูก็ต้องหา m 1 1 a ก่อน ซึ่ง m 1 1 a มันก็มีค่าเท่ากับ 4 ถูกไหมคะ ก็จะได้ว่า c 1 1 a มีค่าเท่ากับลบ1ยกกำลัง1บวก1คูณกับ 4 มีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ เหมือน